ครับพี่น้องพ่อครับแม็กนัมคือเก่านะครับ บัดนี้งานงิ้วศรีสมเด็จพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นพาไปลำ ถวายศาล ปู่ย่าสะกอนนะครับ ก่อนสิมา ลองมาลำทั้งพี่นะครับ หมอลำเบียร์ก็มาพี่น้องแล้วก็เอ้ยแล้วเอ้ยเราก็อยู่นี่นะครับ เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็เข้ามาเบิ่งครับเข้ามามวน กับทีมงานสั้นเรานะครับ ตำเลยแล้ว ตามจริงมันให้ขี่หลบกันล่ะเขาเจ้าประจำกันก็ได้จังซี่นะ นั่งเดินทางไปพี่น้องโอ้ยจะแม่นเสียงหยังเป็นเสียงหยังนะครับงานอยู่ ไอ้เราแต่งวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมนะครับ บ่เห็นหน้าหมอแคนก็จื่อเสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้เดียวล่ะในซานเล้าก็ได้ฝากพี่ฝากน้องติดตามแหน่เด้อครับ
เชิญจ้า
ไปลำหม้องใดหม้อง อันนี้อ้ายเลาก็สิพาไปถวายสะก่อนนะครับไปถวายเสียงสะก่อนนะครับ เอาแคนเอานี่ล่ะครับ ครับ แคนก็มีเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ง
ไปด้วยไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะเล่นไปโกนั่งเลยห้าแผ่นสี่สิบห้าสิบได้สิบแผ่นจ้า
แบบ วัฒนธรรมนะครับ
จ้า เชิญนั่งเลยค่ะ
ของกินของขายหลายเด้อครับพี่น้อง โอ้พ่อตาร้องเพลง พี่น้อง โอ้อยู่ไกลอยู่ตัวนี้ครับ แสดงว่าถนนเส้นนี้เพิ่นปิดนะครับเพราะว่า ของขายเต็มนะครับพี่น้อง <coughs> แม่งเจ้าได้ดาบติ โอ้ตกแรงมา โอ้ เสียขายหลายแต่ว่า ยังแต่ผู้จัดการเพิ่นบ่ใส่โสร่งนำพี่น้อง <laughs> ว่าสิคุมผู้จัดการเพิ่นใส่โสร่งนำอยู่ครับ
ลงท่าน
ได้
นี่แล้ว
จับจับเอาแม่ลงทาน <laughs>
เพราะว่าเป็นโรงท่านงานงิ้วโรงท่านเปิดไปโรงท่าน
นี่
แนวอยู่แนวอยู่เขาเลือกเอาเลย
<laughs> ข้อยสิเอาแม่ปลาหมึกนี่ล่ะก่อน ป๊าด ปะตกแลงมาคือเบิดแต่แนวขายแท้มื้อนี้ เราย่างมาคือเปลี่ยนเอิดเติด
นี่แหละคือส่งว่า
โอ้ กระเป๋า ป๊าด พี่น้องเสื้อมาสร้างงาม เสื้อมาคืองามแท้หั้นนี่ สิบ่อยากได้ซะติบาดนี้กลับคืนมา โอ้ ย้านได้แว่อยู่บาดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่างเดินทางไกลครับ ไกลไกลครับ นี่ฮอดแล้วเด้อครับนี่ ศาลเจ้าพ่อสมเด็จนะครับ เพิ่นเป็นผู้ปกปักรักษาอยู่ อำเภอศรีสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ทีมงาน ก็บ่เคยก้ำกายก็บ่เคยขวมหม้อก้มหางนะครับ ก็เข้ามาไหว้เพิ่นเข้ามาบอกเพิ่น ลูกเต้าเข้ามานะครับ ขอโชคขอลาภเพิ่น เอ้า อันนี้พะงานฮ้าน อันนี้มันฮ้านงิ้วบัดนี้พี่น้อง ฮอดแล้วนะครับพี่น้อง
นี่ฮะหมอลำเลย
เฮา เฮา เฮาลำฮ้านนี่ติ
แมน
ฮอดแล้วนะครับ ฮอดแล้วนะครับ นะครับพี่น้อง ขอตัวพี่น้องนะครับหมอแคนแม็กสิไปเป่าแคนซะก่อน นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เม็กนั่มลูกอีสานหรือเพจเม็กนั่มลูกอีสานก็ได้นะครับพี่น้อง กำลังอกกำลังใจจากพี่น้องสำคัญที่สุดครับ สวัสดีครับ